เราก็จะเดินทางไปภูเก็ต 3 วัน 2 คืน โดยสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ นี่ก็เป็นการเดินทาง ไปภูเก็ต ก็นั่งเครื่องประมาณ 1 ชั่วโมง 15 นาทีก็จะมาถึงภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปรับรถเช่า เราเช่าของบริษัทหงกรุ๊ปคาร์เรนทัลมานะครับที่ภูเก็ตบริการดีมาก ราคาตกวันละ 800 บาท เราก็เช่ามา 2 วันก็จำนวน 1,600 บาทนะครับ หลังจากเรารับรถเช่าแล้วเราก็จะเดินทางไปพักที่ป่าตองลอจรีสอร์ทกันนะครับ อันนี้ก็เราจองมากับเป็นโปรแกรมทัวร์เที่ยวทริปสิมิลันนะ
เราจองมากับ
ก็จะอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วของ
สตาร์บิลเลียน
ป่าตองที่พัก 3 วัน 2 คืน แล้วก็ทัวร์สิมิลัน one day trip เดี๋ยวเราไปดูที่พักกัน หลังจากเราเข้าที่พักเราก็พักผ่อนสักงีบหนึ่งสักประมาณชั่วโมงหนึ่งหลังจากนั้นเราก็มาเดินแถวที่พักตอนเย็น
ใช่
ที่พักติดทะเลเลยก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกได้ส่วนแถวๆนี้ก็จะมี ของกินต่างๆนานามีทั้งก๋วยเตี๋ยวขนมจีบของหวานเครปน้ำต่างๆเยอะมากอาหาร
ใช่เป็นร้าน ใช่วันนั้นเราเลือกกินก๋วยเตี๋ยวโรตีแล้วก็แบบพวกปิ้งย่างหม่าล่า
ใช่อร่อย
ก็นี่เป็นวิวตอนกินข้าวสวยมากพระอาทิตย์ตกเนอะ
หลังจากพระอาทิตย์ตกเรากินเสร็จปุ๊บเราก็กลับเข้าที่พักเพื่อพรุ่งนี้จะไปสิมิลันกัน
ใช่
เราก็มาทัวร์ของสิมิลันก็คือชื่อ Fantastic สิมิลัน Travel
เย่
นี่ก็ให้ wristband มาหลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว พอเราเช็คอินที่เคาน์เตอร์เสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ของมาคือจะมี snorkel แว่นตาดำน้ำ
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว แล้วก็เสื่อสำหรับไว้นั่งบนเกาะ
ใช่มันเป็นเซตแบบนี้เลย
หลังจากนั้นเราก็จะไปหาอะไรกินกันเขาก็จะมีอาหารเช้าให้ก็จะมีพวกข้าวมีผัด นี่ตามนี้เลย
ใช่ขนมปังปิ้งขนมหวานผลไม้
ไส้กรอก ใช่ ชากาแฟ
ชากาแฟใช่
ส่วนใครที่อยากได้ตีนกบนะเขาก็ให้เลือกได้เลยมาเลือกไซส์ลองไซส์ได้ฟรีเลย
ใช่
นี่ก็จะเป็นการอธิบาย ข้อห้ามบนเกาะต่างๆแล้วก็ลงเรือไปแล้ว
ก่อนที่เราจะลงเรือกัน พอขึ้นเรือได้สักพักพี่ไกด์จะเริ่มอธิบายแล้วนะคะว่าเกาะหนึ่งคืออะไรเกาะสองคืออะไรแล้วเรากำลังจะไปเกาะที่เท่าไหร่
นี่เราก็มาเกาะที่8
เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทุกเกาะของสิมิลันแล้วก็มีจุด แลนด์มาร์กก็คือ หินเรือใบ
หินเรือ อันนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปยังจุดชมวิวข้างบนนะนี่ตอนที่เราไปนี่ก็คือนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกัน
เยอะมากคนไทยน้อยมาก
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติ
คนไทยประมาณ 1%
จะเจอจีนเกาหลีเยอะ
เออใช่จีนเกาหลีแล้วก็ต่างชาติที่เป็นฝั่งยุโรปเลย
อันนี้ก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนี่จะเป็นจุดแรกก่อนที่จะขึ้นไปอีกจุดหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นวิวที่ถ่ายรูป อันนี้ก็จะเป็นจุดที่2จุดที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน
ใช่
เป็นจุดที่ต้องมาเช็คอินเลยนี่โอเค หลังจากเราลงมาจากจุดชมวิวที่เราขึ้นไปถ่ายกันข้างบนเดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปดำน้ำโดยจะมีดำน้ำ2จุดนะจุดแรกที่เราจะไปก็คือไปที่ใกล้ๆเกาะแปดก่อนอันนี้เราก็เติมกันแดดกันก่อน เติมค่ะ ตึ้ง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 
เธอคะแนนสติ๊กมันดีมาก
รูดปื๊ดรูดปื๊ดอันนี้เราก็มาถึงดำน้ำจุดแรกกันแล้ว
น้ำใส
ใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะเขาจะมีไกด์นำทางก็คือเกาะห่วงยางไปเลยโดยที่แม่เราเนี่ย
ใช่
ว่ายน้ำไม่เป็นก็คือ
เธอดูแม่ฉันซะก่อน
ไม่ตีขาตอนแรกไม่ตีขาอันนี้เริ่มตีขาบ้างแล้ว
ขายังไม่ตีเลยตอนนี้เริ่มตีขา
ก็จะมีไกด์พาดูปะการังปลาต่างๆน้ำใสมากข้างล่างถือว่าสวย
สวยสวย
จะเราขึ้นมาจากจุดดำน้ำจุดแรกนะหลังจากนั้นเขาจะพาไปจุดที่2ก็คืออยู่เกาะ5กับเกาะ6ซึ่งเราดำน้ำเสร็จปุ๊บเราก็จะไปขึ้นเกาะ4เพื่อกินอาหาร หลังจากว่ายจากครั้งแรกตอนนี้แม่ก็ว่ายคนเดียวแล้วโดยมีไกด์พาไปแล้วก็เกาะห่วงยางไป
ใช่ก็คือถ้าไหวก็สนุกนี่
มีโชว์2นิ้ว2นิ้ว
เออกล้าปล่อยมือ
อันนี้ก็เป็นปะการังของจุดที่2นะอยู่ประมาณเกาะ5เกาะ6ก็ไปดูความสวยงามของปะการังแล้วก็ปลากัน วันนี้ก็เรามาลองให้นัตตี้ลงดำน้ำดูครับ
เธอฉันดำไม่ลงอะดู
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้จริงๆ
แล้วก็ขึ้นมา
หัวลงก็ดีแล้วแล้วก็ ลง
เราก็มาดูตัวอย่างในการดำน้ำกันไม่ได้มืออาชีพมากนะแต่ก็พอดำได้ทุกๆเอา
เออเพราะว่าไม่ได้เรียนแบบจริงๆจัง
ใช่อันนี้ก็จะเป็นพี่ไกด์เขาถ่ายให้นะ เขาเห็นเราดำน้ำไป 2-3 รอบแล้วแหละเขาบอกว่ามีคนถ่ายให้ไหมไม่มีก็เลยเขาถ่ายให้ครั้งที่2นี้เราไม่ได้ใส่ตีนกบถ้าเป็นตีนกบน่าจะสวยกว่านี้เสียดายมาก
ดำน้ำจนเหนื่อยเราก็มาถึงจุดกินข้าวเกาะที่สี่เธอเอ้ยหิวข้าวมาก คาดหวังว่าอาหารจะอร่อย อ่า นี่นะจ๊ะ กดฉี่เข้าห้องน้ำเข้าได้ อาหารหน้าตาประมาณนี้มีหลายอย่างมีหลายอย่างทั้งข้าวทั้งเส้นอร่อยหมดจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
เนี่ยหลังจากเรากินข้าวเสร็จเราก็มาเดินเล่นริมหาดมีเวลาเหลือประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อนั่งเรือกลับขึ้นไปยังฝั่งข้างบนนะ
ใช่ก็คือถ่ายรูปชิลๆนอนอาบแดดเออ
ดูกันเลย หลังจากเราเดินเล่นชายหาดเสร็จแล้วแล้วก็รอขึ้นเรือกัน เรากำลังขึ้นเรือแล้วใช้เวลาเดินทางไปฝั่งก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็จะถึงฝั่งได้
เธอก็คือนั่งเรือแนะนำกินยาแก้เมาด้วยถ้า เมาง่าย 3 hour later
นี่เราก็มาถึงแล้วเราก็มาเดินเล่นแถวป่าตองเพื่อมาหาอะไรกิน ตอนเย็นกันซึ่งร้านที่เราจะไปกินอ่ะ คนเยอะมากเราก็เลยต้องเปลี่ยนร้าน
ใช่เพราะเราหิวข้าวมากเราเหนื่อยจากการดำน้ำ
ไม่ไหวแล้ว โหแต่รถติดมากนะถ้าใครขับรถมานี่ถือว่าไม่ค่อยแนะนำ
ใช่ป่าตองรถติด สุดๆ
เรามากินข้าว อาหารเช้าที่โรงแรม กัน ดูว่ามีอะไรบ้าง บ๊ายบาย
หลังจากเรากินข้าวที่โรงแรมแล้วก็เช็คเอาท์แล้ว
เรามา
วันนี้จะเป็นวันเดินทางกลับกรุงเทพ
ย่านเมืองเก่า
เราก็จะมาแวะที่ย่านเมืองเก่าของภูเก็ตก่อน เราก็จะมาเดินเล่น
ใช่ น่ารักมาก มันเป็นช่วงตรุษจีน
ใช่
ไปดูเครื่องบินขึ้นลงเนี่ยเราต้องมาที่
หลังจากนั้นเราก็จะมา ดูเครื่องบินขึ้นและลงแถวหาดไม้ขาวนะ
หาดทรายขาวซอย6
ใช่
แล้วก็มันจะมี
กระแดม
อันนี้เราก็จะเป็นที่จอดรถ
จอดรถตรงนี้
ต้องมาจอดรถก่อนแล้วก็เราก็นั่งรถ 3 ล้อ
ก็เดี๋ยวเราก็จะนั่ง ซาเล้งสามล้อไป
ใช่คนละประมาณ20
เข้าไปข้างในอีกที
บาท
เข้าไปข้างในนี่ก็จะเป็นทางเข้าไป รถยนต์ไม่สามารถเข้าได้นะ มีแค่3ล้อกับมอเตอร์ไซค์ที่สามารถเข้าได้
ใช่ค่ะ คนรอถ่ายรูปกับเครื่องบินเยอะมาก ก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบต่างชาติ เพราะว่าจะมีแบบพวก
เราต้องเช็คได้
ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากที่เขาแบบอุ้ยวิวดีว้าว
จาก เว็บ
เนี่ยเราก็จะมาดู
Flightradar
จากแอปก็คือ Flight Radar 24 นะอันนี้จะเข้าไปดูว่าเวลาเครื่องบินขึ้นลงตรงสนามบินตรงไหน
เครื่องบินกำลังจะขึ้นกำลังจะลง แต่ส่วนใหญ่ช่วงเช้าน่าจะไม่เห็นต้องมาช่วงบ่ายเนาะ ที่แบบเห็นแบบเครื่องบินลง
ทริคดีๆวันนี้ก่อนเราจะกลับไปกรุงเทพนะคะก็คือเราเช็คอินกับแอร์เอเชียโดยการแบบสแกนหน้าด้วย
แล้วนะ
ก็คือเดี๋ยวตอนที่เราจะเข้า gate อ่ะมันก็จะมีคนต่อแถวเยอะๆใช่ไหมเพื่อแบบตรวจ
พอ
boarding pass อะไรเงี้ยแต่เราอะไม่ต้อง
เราก็เดินไปช่อง
เข้าไป
เธอ
สแกนเลย
เลย
เราเข้าไปได้เลยเราแค่สแกนหน้าซึ่งเราเหมือน VIP มากว้าว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งของช่อง GoLite GoFar และติดตามชมคลิปต่างๆหลังจากนี้ด้วยนะครับ